สวัสดีครับ ผมณัฐวรันธร ทองคำ ผู้สมัครสส เขตหนึ่งครับพรรคพลังประชารัฐครับเบอร์เก้าครับ ถามว่าหนักใจไหมกับการลงพื้นที่ ไม่หนักใจครับเราลงพื้นที่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเราคือความตั้งใจ ตั้งใจที่จะมาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไม่ได้หนักใจอะไรครับเพราะว่าถ้าเรามีความตั้งใจ เราจะมาช่วยเหลือประชาชนเราก็ ไม่ได้หนักใจอะไรทุกเรื่องเลยครับเพราะว่า ลงพื้นที่ก็พี่น้องประชาชนก็ตอบรับ นโยบายของเราเป็นอย่างดีซึ่งนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนี้ครับมี มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามก็คือ ผู้ที่ตั้งครรภ์ครับตั้งครรภ์สี่เดือนถึงเก้าเดือนครับ จะได้รับเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็ ที่สอง ก็เกิดมาหนึ่งเดือน ก็จ่ายสาม สามพันบาท ปีละ สามหมื่นหกพัน บาท หกปีก็ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ มาทีนี้มาห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดก็หกเจ็ดแปด ก็ผู้สูงอายุผู้สูงอายุหกสิบปี หกสิบปีนี่ก็ สามพัน บาท เจ็ดสิบปี สี่พัน บาท แปดสิบปี ห้าพัน บาท พรรคพลังประชารัฐของเราครับ ก็ ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้แรกเกิด เน้นหาเป็นผู้สูงอายุเป็นอย่างดีเพราะว่าแบ่งเราเบาภาระของ ลูกหลานนะครับ ไม่ต้องมีภาระที่จะต้องไปหาเงิน มาจ่ายให้พ่อแม่ ซึ่งซึ่งเดือน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระเป็นอย่างสูง ผมเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐเรา จะ ทำนี้ได้และเป็นรัฐบาลแน่นอนแล้วก็ คิดว่าพรรคพลังประชารัฐนี่เราเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำได้ ผมเลยก็มั่นใจและผมก็ลงพื้นที่ไม่หนักไม่หนักใจครับเพราะว่าการลงพื้นที่ของเรา เรารู้ปัญหาของจังหวัดสุราษฎร์ดี ว่าประชาชนของจังหวัดสุราษฎร์เราต้องการอะไร ซึ่งตัวผมเองนี่ไม่ใช่ว่าผมผมมีชื่อเสียงนิดหน่อยมาทำบริษัท มาทำ รถยกสามสิบปีแล้วแล้วผมผมมีชื่อเสียงแล้วผมจะลง จะลงสส สมัครสสไม่ใช่ครับ ผมทำการศึกษาทำธุรกิจ ทำด้านสังคมทั้งสามด้านมาพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ผมทราบดีว่าจังหวัดสุราษฎร์ของเราพี่น้องประชาชนของจังหวัดสุราษฎร์เรา ต้องการอะไรครับเพราะผมทำงานมาทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะ ขายของในตลาดออกเรือขับรถเมล์ ครับแล้วก็ ขับรถทัวร์ ออกเรือประมง ผมทำทุกอย่างเลยครับชีวิตของผมผมทราบดีว่า พี่น้องประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ต้องการอะไรครับแล้วเราก็จะประสานทางพรรคนะครับประสานว่าถ้าผมได้รับเลือกตั้งเป็นสส ผมจะประสานงบประมาณต่างๆ ให้ ของจังหวัดสุราษฎร์เรามาพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ของเราครับเพราะว่า จังหวัดสุราษฎร์เราต้องการอีกเยอะที่จะต้องพัฒนาครับเพราะว่า เราตั้งใจมากตั้งใจจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราครับ
ฝากเบอร์พรรคหน่อยพี่
เบอร์พรรคของผมก็ ตัวผมเองณัฐวรันธร ทองคำครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า ของพรรคพลังประชารัฐก็ ของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เบอร์สามสิบเจ็ดนะครับฝากด้วยนะครับพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดครับ